ลัคนาราศีมิถุนช่วงนี้มีดาวอังคารทรงยศส่งผลให้โชคลาภดีสุดๆแล้วพิเศษเรามาดูเจาะลึกถึงพื้นดวงเกิดของคุณกันได้เลย สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้อาจารย์จะมาบอกข่าวดีกับชาวลัคนาราศีมิถุนครับเพราะดาวอังคารโคจรมาเป็นเกษตราธิบดีในเรือนลาภะก็คือโชคลาภครับความสำเร็จความเจริญครับ ตั้งแต่วันที่สองมิถุนามาแล้วนะครับอยู่ยาวไปสี่สิบห้าวันครับถึงวันที่สิบสามกรกฎาคมครับช่วงนี้ชาวมิถุนมีเกณฑ์เฮงปังร่ำรวยมีโชคมีลาภครับ แล้วคำว่าโชคลาภเนี่ย จะแปลว่าเสี่ยงโชคแล้วถูกรางวัลได้เงินก็ได้นะครับหรือจะมองว่าโชคลาภคือผลประโยชน์คือเงินตาคือสิ่งที่เราจะได้ด้วยความที่ไม่ต้องลำบากมากนักไม่ต้องตากตำนะครับมีคนมาคอยช่วยเหลือเกื้อกูลอุปถัมภ์ก็ได้หมด นะครับคือเป็นเรื่องที่ดีแหละพูดง่ายๆและอาจารย์ก็เลยทำคลิปเจาะลึกครับว่า จะดีมากดีน้อยได้ง่ายได้ยากหรือได้โชคจากอะไรขึ้นอยู่กับดาวอังคารตอนเกิดไงครับอยู่ราศีอะไรภพอะไรครับอ่าใครรู้แล้วรอฟังใครยังไม่รู้นะครับทำตามนี้ครับ เข้าไปที่ Google ครับ พิมพ์ว่าผูกดวงลัคนาครับพิมพ์ตามนี้เลยนะและไปใส่วันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดครับ ก็ไปผูกดวงมาก็จะได้รูปดวงตามนี้นะครับ ก็เช็คเลยลัคนามิถุนหรือไม่ถ้าใช่ดูต่อได้เลยถ้าไม่ใช่เปลี่ยนไปฟังลัคนาของตรงนั้นเลยเพราะว่าลัคนาจะแม่นกว่าราศีนะครับ ต่อมาก็เช็คเลขสามครับจะเป็นเลขไทยเลขอาราบิกในวงกลมครับ ในดวงตัวอย่างนี้เห็นไหมเลขสามอยู่ราศีกรกฎครับ อ่าเพราะนั้นเมื่ออาจารย์พูดถึงตอนเกิดดาวอังคารอยู่ราศีกรกฎนี่แหละจะเป็นความหมายเจาะลึกของเราอย่างแท้จริง นะครับ พร้อมแล้วเริ่มเลยนะครับ ดาวอังคารเลขสามสถิตราศีพฤษภมาตั้งแต่เกิดครับเห็นไหม ตอนเกิดเนี่ยอยู่ในเรือนวินาศครับแต่ได้ตำแหน่งราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองแสดงว่าจะมีโชคลาภแบบฟุกฟุกแบบไม่คาดคิดแบบไม่คาดฝันนะครับถ้าจะเสี่ยงโชคเน้นเล่นใต้ดิน นะเน้นกลับด้วยสามหกหกสามอะไรประมาณนี้นะครับนะหรือหยิบหยิบซื้อสุ่มสุ่มซื้อหลับตาซื้อไปเลยนะครับเนี่ยถึงจะมีโอกาสถูกได้โชคได้ลาภนะครับ หรือถ้าแปลในรูปแบบการทำมาหากินก็แปลว่าอ่าต้องไปทำผ่านโลกออนไลน์นะ เราถึงจะได้ผลประโยชน์เยอะจะมี เอฟ ซี แฟนคลับจากโลกออนไลน์มาอุดหนุนเราอ่าก็ได้เหมือนกัน นะอันนี้คือทางเลยของเราเลยนะทำตามนี้นะครับเราจะได้รู้แต่ก็มีสิทธิ์ได้ไม่เยอะนะเพราะอยู่ในเรือนวินาศด้วยแล้วก็เป็นปะเกษตรด้วยนะครับตรงนี้อ่าเห็นไหมให้เข้าใจตรงกันแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับ ต่อมาดาวอังคารสถิตราศีมิถุนมาตั้งแต่เกิดครับอันนี้ดาวอังคารทับตัวได้องค์เกณฑ์ครับแสดงว่าโชคลาภมันจะเกิดจากตัวเรา เลขที่จะออกก็คือเลขอายุเลขวันเกิด เลขพศเกิดอะไรแบบนี้นะครับเลขที่เกี่ยวกับตัวเราอะจะมา สองมิถุนาถึงสิบสามกรกฎาคมหรือช่วงเนี้ยเราขยันมากเป็นพิเศษลงมือทำมากเป็นพิเศษก็จะได้เงินได้ทองเป็นกอบเป็นกำลูกค้าเข้าเยอะแยะมากมายเห็นไหมอันนี้ถือว่าดีนะเพราะนั้นรีบลุยทำได้เลยนะเดิมดีจรมาดีดีแน่นอนครับ ต่อมาครับ ดาวอังคารสถิตราศีกรกฎครับมาตั้งแต่เกิดเดิมอยู่ในเรือนการเงิน แล้วตอนนี้จรเข้าเรือนลาภะเอานะครับมีโชคมีลาภมีเงินมีทองแต่ดาวอังคารได้ตำแหน่งเป็นนิจครับ แปลว่าต้องทำเท่าเดิมหรือถูกก็ถูกไม่เยอะอะเสี่ยงโชคถูกแต่ไม่เยอะ แต่ถ้าอยากจะได้เยอะๆมีสิทธิ์ที่จะต้อง ทำมาหากินเยอะๆทำหลายอย่างครับ ลุยเลยช่วงนี้ขยันเลย ก็ตือรือร้นเลยนะครับจะประสบความสำเร็จกล้าแข็งขยันจะพารวยครับโอ้โหใครมีดาวอังคารอยู่ราศีกรกฎคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะจะได้ร่วมแสดงความยินดีครับ ต่อไปครับดาวอังคาร สถิตราศีสิงห์ครับ อยู่ในเรือนสหัชชะเห็นไหมโชคลาภมาจากการสื่อสารเดินทางติดต่ออ่ะเห็นไหมเพราะฉะนั้นเราจะต้องไปนะอยู่กับที่อดนะครับ หรือไม่ก็ต้องได้จากโลกออนไลน์ครับ ทำไปเลย จะดีหรือเราได้เลขที่เข้าเว็บไปดูอ่าแล้วเอาไปเสี่ยงแล้วถูกหรือได้เลขจากเพื่อนเพื่อนบอกเลขแล้วถูกหรือเราเดินทางไปเสี่ยงโชคเดินทางไปมูก่อนแล้วเราถึงจะไปเสี่ยงโชคแล้วถูกเนี่ยได้หมดเลยทำประมาณนี้แหละนะชาวเมถุนครับ ต่อมาครับ ดาวอังคารสถิตราศีกันครับอ่าอันนี้ไปอยู่ในภพพันธุครับพันธุก็แปลว่าบ้านรถที่ดินนี่ไงลาภะพันธุเดิม แล้วจอมาเป็นเกษตรแปลว่า มีเกณฑ์ที่จะเลขบ้านเลขรถออกอ่าจัดไปอย่าให้ขาดนะครับตรงนี้ อังคารได้ตำแหน่งมหาจักรด้วยนะมหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันฉงเฉงครับโอ้โหได้ก้อนใหญ่ก้อนโตแน่นอนเห็นไหมแต่ละคนได้ไม่เท่ากัน อันนี้มีสิทธิ์ได้เยอะนะครับก้อนใหญ่แต่เหนื่อยลากเลือดหรือไปคุยอะไรกับคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องขายบ้านขายรถอสังหาริมทรัพย์ช่วงนี้ดีเลยได้ราคาครับเห็นไหมแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ต่อมาดาวอังคารที่ราศีตุลครับอันนี้เป็นปากเกษตรนะครับปุปุปะปะคือได้ไม่เยอะครับอยู่ในภพปุตตะอ่าปุตตะแปลว่าเด็กแปลว่าลูกแปลว่าบริวารแปลว่าสัตว์เลี้ยงนี่แหละสิ่งเหล่านี้จะนำโชคลาภมาให้เสี่ยงโชคกับเขาได้เลยนะครับซื้อคนอายุน้อยกว่า อ่าหรือจะมีโปรเจกต์อะไรก็ไม่รู้เข้ามามีงานมีการทำแล้วประสบความสำเร็จก็ได้เช่นเดียวกันเห็นไหมก็ถือว่าอยู่ในมุมที่ดีในระดับหนึ่งแต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับตรงนี้ ต่อมาครับดาวอังคารสถิตราศีพิจิกมาตั้งแต่เกิดครับ โอ้อันนี้ต้องบอกว่าอยู่ในเรือนอลิครับเบาได้เบางดได้งดครับแต่โชคดีได้ตำแหน่งเทวีโชคเทวีก็ผู้หญิงอ่ะซื้อกับผู้หญิงผู้หญิงมีเกณฑ์ให้โชคเป็นจิ๊กซอว์เป็นสื่อกลางนะครับเป็นสะพานดิวกับผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยนะครับซื้อกับผู้หญิงก็ได้นะก็ต้องกลับด้วยถ้าจะเสี่ยงโชคอ่ะนะ ถ้างดได้ก็งดไปเถอะเพราะดวงนี้ไม่ค่อยได้เงินจากการเสี่ยงโชคเท่าไหร่หรอกได้จากน้ำพักน้ำแรงทำมาหากินบุกเบิก บุกเบิกเริ่มต้นใหม่คิดใหม่ทำใหม่ในช่วงเวลาเนี้ยจะประสบความสำเร็จอย่างถล่มทลายเลย นะเปลี่ยนแปลงด้วยทำไปเลยดีครับ ต่อมาครับ ดาวอังคารที่ราศีธนูตั้งแต่เกิดอันนี้เล็งลัคนาเห็นไหมเล็งลักเลยแปลว่าได้ได้ได้โชคลาภจากคู่จากแฟนจาก partner จากหุ้นส่วนครับ นะก็ไปโฟกัสตามนี้หรือลูกค้าเข้าเยอะ ช่วงนี้ขยันกระตือรือร้นจะประสบความสำเร็จ ทำไปเลยนะโชคลาภเล็งนะเลขจากคู่ ซื้อกับเพศตรงข้ามก็ได้เป็นผู้ชายซื้อกับผู้หญิงเป็นผู้หญิงซื้อกับผู้ชายได้เลยนะครับตรงนี้ ต่อมาครับดาวอังคารอยู่ราศีมังกรตั้งแต่เกิดครับอ้าวอันนี้ตำแหน่งมหาอุดนะแต่ไปอยู่ในเรือนมรณะไงก็แปลว่าไม่เด่นเหมือนกัน ไม่ต้องเสี่ยงก็ได้เลยถ้าจะเอาเลขต้องเอาไปเลขที่สัมพันธ์กับความเป็นความตายไปเจออุบัติเหตุแล้วเอาเลขไปเสี่ยงหรือเรารถมาชนเราเราเอาเลขรถเราไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยเป็นตัวอย่างอะนะแต่ถ้าถามว่าถ้าจะได้อะไรเยอะๆเนี่ยตรงนี้จะได้จากแดนไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศไปเลยนะครับจะดีหรือจะได้มรดกช่วงเวลานี้ก็ได้เช่นเดียวกันและได้ก้อนใหญ่ก้อนโตครับนะเห็นไหมแต่ละคนมันมีทิศทางที่แตกต่างกันหรือถ้าใครไม่อยากผูกดวงอยากรู้ก็จองคิว add ไลน์ at sign เกตเทวาหกห้าก็มาดูกันได้เลยนะครับ ต่อมาครับดาวอังคารสถิตราศีกุมครับ อ่าอันนี้ไปอยู่ในภพสุภะไงสุภะก็วัดไงแสดงว่าเสี่ยงโชคก็ซื้อที่วัด ไปที่วัดแล้วมีเกณฑ์จะถูกอะไรอย่างนี้ นะสุภะแปลว่าแดนไกลไปซื้อไกลๆหน่อยสุภะแปลว่าต่างประเทศเนี่ยทำอะไรเกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศเกี่ยวกับออนไลน์มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จครับนะให้ รับรู้ทั่วกันตามนี้นะครับ ต่อมาครับดาวอังคารสถิตราศีมีนครับ อ่าอันนี้อยู่ในเรือนกรรมะการงานแสดงว่า โอ้ช่วงนี้งานเข้าเยอะแน่นอนครับต้องหมายถึงการทำมาหากินไป pitching งานไปนำเสนองานไปขายงานขายได้ดีงานงานเจริญรุ่งเรืองเออ แต่ถ้ามองเป็นการเสี่ยงโชคเอาเลขที่เกี่ยวกับออฟฟิศเราสิเลขบัตรพนักงานเลขที่ออฟฟิศหรือเราไปคุยกับลูกค้าก็เอาเลขออฟฟิศลูกค้ามาเล่นอย่างเงี้ยมีเกณฑ์จะถูกรางวัลนะครับหรือซื้อเสี่ยงโชคก็ซื้อที่ออฟฟิศ ได้เลยเหมือนกันเห็นหลายๆออฟฟิศก็มีการเสี่ยงโชคกันตามวาระนะครับ เห็นไหมก็ใช้ให้ถูกหลักถูกทางเดี๋ยวก็ได้แล้วแล้วก็ร่ำรวยนะครับนะเพราะฉะนั้นใครมีดาวอังคารอยู่ราศีมีนคอมเมนต์มาบอกกันได้ ต่อมาครับ สุดท้ายครับดาวอังคารสถิตราศีเมษอ้าวเป็นเกษตราธิบดี โชคลาภเด่นอยู่แล้วช่วงนี้ขยันสู้ลุยทำจะประสบความสำเร็จจะมีโอกาสลู่ทางช่องทางสร้างงานต่อกองงานใหม่โชคลาภหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเอาเลยสิครับอย่าช้านะยิ่งหลังวันที่สิบมิถุนาดาวพุธเป็นเกษตราธิบดีในเรือนตนอีกยิ่งมาเต็มๆเลยแล้วเข้าเดือนกรกฎาคมดาวพุธก็ย้ายเข้าเรือนการเงินดาวโชคลาภก็เป็นเกษตรโอ้โหรับเต็มๆบอกเลยโอ้โหใครมีอังคารอยู่ราศีเมษคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะอาจารย์ร่วมแสดงความยินดีอย่างสุดจิตสุดใจเลยนะครับ อ่าแล้วมาถึงตรงนี้ก็อย่าลืมครับกดกระดิ่งกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กันเยอะๆได้เลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆให้จะได้ส่งคลิปดีๆให้ไปฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนครับ แล้วก็ต้องบอกนะครับที่อาจารย์ทายทุกท่านก็จะเห็นนะเป็นแค่ดาวจรหนึ่งดวงกับดาวเกิดแค่หนึ่งดวงในวงสีน้ำเงินแต่ถ้าอยากจะให้แม่นๆเนี่ยอาจารย์ต้องดูดาวเกิดสิบดาวจรอีกสิบ สิบสองเรือนภพแปดทักษาฤกษ์เกิดอีกอะไรอะไรเยอะแยะมากมายครับ มีความเป็นไปได้ในชีวิตเราอะที่จะเกิดกับชีวิตเราเป็นหมื่นแบบนะครับแต่อาจารย์ดูค่าครูหลักร้อยครับเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นอย่าช้าครับแอดไลน์ at sign เกตเทวาห้าทำตามที่ไลน์บอกรับกันได้ในยี่สิบสี่ชั่วโมงหลังจองมาหรือบางคนก็แค่ส่งสามชั่วโมงเพราะอาจารย์ full time แล้วนะครับตรงนี้ อันนี้ก็เป็นรีวิวสั้นๆนะครับสักสองเคส เคสแรกคือดูดวงอาจารย์เกตเทวาและประทับใจมากทักมาก่อนเลยตามที่เราเป็นอยู่แม่นมากแม่นเวอร์ครับนะและให้คำแนะนำดีๆอีกเยอะเลยเป็นหมอดูคนอื่นก็จะรีบไงของผมคือละเอียดครับประทับใจสุดๆขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะอ่ะก็ขอบคุณด้วยนะครับเห็นไหมยังไม่จบนะ อาจารย์ยังมีเลขมงคลสีมงคลรหัสลับรหัสรวยอ่ะ ให้ช่องทางแห่งความร่ำรวยก็เคสนี้ก็บอกแล้วครับว่าเปลี่ยนตัวเลขตามที่อาจารย์บอกอาจารย์ให้วันนี้แฟนโอนเงินมาให้ก้อนใหญ่เลยเห็นไหมดูดวงเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าแต่แฟนโอนให้หลักพันหลักหมื่นหลักแสนหรือเราไม่ติดจะหาเงินได้เป็นหลักแสนหลักล้านเพราะฉะนั้นการดูอาจารย์เกตเทวาบอกเลยคุ้มค่าแบบสุดๆอย่างแน่นอนอย่าช้าแอดไลน์ at sign เกตเทวาห้าแล้วจองมาได้เลยนะครับตรงนี้ นอกจากนี้ครับ อาจารย์ยังทำการตลาดสายมูให้ได้ด้วยนะครับ ก็คืออย่างนี้ครับ รับดูดวงนอกสถานที่ครับและออกอีเวนต์สายมูครับนะแอดไลน์ at sign เกตเทวาห้ามาได้เลยเพราะอาจารย์จะไปทำการตลาดให้กับท่านใครที่ซื้อสินค้าท่านก็ได้ดูดวงฟรีไงโอ้โหคนก็จะมาอุดหนุนกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับตรงนี้ ท่านก็จะร่ำรวยสุดๆขึ้นไปอีกนะครับ นะเพราะฉะนั้นฝากเลยครับใครสนใจอยากให้ออกอีเวนต์ดูดวงนอกสถานที่จองคิวมาได้เลยนะครับและช่วงนี้มีดวงดาวได้ตำแหน่งดีๆหลายดวงเลยนะครับจึงส่งผลดีให้กับเราครับ และยิ่งถ้าได้ทำบุญร่วมกับพระดีๆครับโดยเฉพาะพระศิวลีครับเป็นเทพแห่งโชคลาภเลยก็ว่าได้นะครับตรงนี้ อาจารย์เกตเทวาจึงเปิดให้มาร่วมบุญกันครับจะบังเกิดมหาลาภแผ่นทองดวง วี ไอ พี ก็คือรูปดวงนี้เลยนะครับอาจารย์จะเอารูปดวงเราไปทำบุญกับพระศิวลีครับตามนี้เลยนะครับ เรียกว่า ขอเงินขอทองขอโชคลาภได้สมหวังครับพระศิวลีเด่นในเรื่องโชคลาภอยู่แล้วนะครับตรงนี้ ทำการค้าขายดีติดต่อธุรกิจประสบความสำเร็จด้วยนะครับมีเมตตามหานิยมทำราชการก็ยิ่งดีครับผู้ใหญ่จะอุปถัมภ์ปัดเป่าเคราะห์โศกโรคภัยคุ้มครองพยานอันตรายต่างๆป้องกันศัตรูครับขนาดพระพุทธเจ้านะครับจะไปบิณฑบาตยังให้พระศิวลีนำเลยนะครับถ้ามีอันตรายมีสัตว์ร้ายก็จะไม่มามีมารร้ายก็ไม่กล้าเข้าใกล้หรือ ไปในที่ทุรกันดารก็ยังมีเทวดาแปลงกายมาตักบาตรใส่ทำบุญให้เลยครับเรียกว่าใครทำบุญกับพระศิวลีนะครับมีแต่สมหวังมีแต่โชคลาภมีแต่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์อย่างแน่นอนครับตรงนี้เพราะฉะนั้นใครสนใจร่วมบุญแผ่นทองกับอาจารย์เกตเทวาทำตามนี้ได้เลยนะครับแอดไลน์ ไอ ดี แอดไซน์เกตเทวาหกห้าครับหรือถ้าใครมีอยู่แล้วก็ทักมาเลยครับฝากดวงพระศิวลีครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดของท่านครับแล้วก็โอนบูชาแผ่นทองมาครับสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับอาจารย์จะส่งเลขที่บัญชีให้ในไลน์นะครับแล้วก็โอนบูชาแผ่นทองมาได้เลยนะครับ แล้วถึงเวลาอาจารย์ก็จะทำบุญให้ท่านก็รอรับสิ่งดีๆที่จะเกิดกับชีวิตท่านได้เลยครับโชคลาภการเงินความสำเร็จมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์อย่างแน่นอนครับ อ่าและใครร่วมบุญก็ขออนุโมทนาสาธุบุญมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ